สวัสดีครับ ผมบอลฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ขอต้อนรับคุณลูกค้าเข้าสู่channel บอลฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวรถนะครับกระบะเรนเจอร์นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับวันนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ และอีกอย่างคือคันนี้หายากมากเลยนะครับ จะเป็นสปอร์ตนะครับ4x4 หรือ 4 wheel บ้านเรานั่นเองนะครับ โอเคครับ ราคาตั้งขายจากราคาเดิมๆนะครับที่นะครับเปิดตัวมานะครับ จะเป็นราคานี้ 1059 นะครับ ราคานี้ 1059 นะครับ แต่คันนี้ปี 2024 นะ เวลาตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 15,000นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1074 นะครับ ผมย้ำขึ้นทุกรุ่นนะครับ แล้วแต่รุ่นว่าอาจจะรุ่นบางรุ่นก็ขึ้น 11,000บางรุ่นก็ขึ้น 15,000นะครับสำหรับปีนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยนะครับ ราคา 1074 นะครับ ส่วนของแต่งนะครับข้างหน้านะครับ ผมได้ทำการถอดนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าออกนะครับ นี่ใส่เป็นกระจังหน้างานของวิกเตอร์นะครับผมนี่ มันจะเป็นช่องแบบนี้เนี่ยว้าวๆแบบนี้ให้นะครับ ก็ลูกค้าก็เลือกได้จะเอาเป็นแบบนี้ หรือเอาเป็นกระจังหน้า Ford Raptor ก็ได้เหมือนกันนะครับผมมีไฟเป็นไฟ mini light ตรงนี้สีขาวๆเนี่ยนี่เอาไว้ส่องนะครับเป็นดีไซน์นะครับ จะดูโดดเด่นมากๆ เวลาขับรถตอนกลางคืนนะครับผมแล้วก็ข้างบนฝากระโปรงนะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของตัวอะคริลิกนะครับเนี่ยจะเป็นโลโก้สีดำๆแบบนี้นะครับคำว่า Ranger ใส่เข้าไปนะครับไฟกระจังหน้าไอไฟตรงเนี้ยสองดวงนะครับเป็นชุดแต่งที่มาพร้อมกับกระจังหน้าอยู่แล้วนะครับ ผมติดตั้งให้ ข้างล่างนะครับผมนี่เราติดตั้งในส่วนของตัวครอบงานของวิกเตอร์เข้าไปนะครับ จะมีโลโก้ของวิกเตอร์ปั๊มเข้าไปโลโก้แบบนี้เลยใหญ่ๆครับ นี่จะเป็นมันจะมี2สีอ่ะมันจะเป็นสีดำๆสีเทาๆนะครับ แบบนี้แล้วก็สีขาวคู่กับตัวรถนะครับ ดูเท่มากๆเลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ นี่เว้นช่องให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็นไฟตัดหมอก อาจจะเป็นหลอดไส้อยู่นะครับถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะส่วนโครมนะครับ จะเป็นโครมของ Multi Reflector นะครับโอเค ด้านหน้าไปแล้ว เดี๋ยวมาดูด้านข้างนิดนึงนะครับ ด้านข้างซุ้มล้อนะครับ มองไกลๆเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับซุ้มล้อของพวกมิตซูเขาใช้กันนะครับ จะเป็นสีดำเงา แต่มันก็คล้ายๆกันจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่ขนาด 6 นิ้วนะครับมีขนาดเดียวเลย แบบนี้เลือกไม่ได้นะครับ จะเอา 3 นิ้วไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นเซ็ตของชุดวิกเตอร์นะครับ แถมดูแม็กยางบ้างนะครับผมแม็กนะครับจะเป็นแม็กของแวมไพร์นะครับขอบ 20 นะครับผมรัดด้วยยางคอสลีดนะครับผมซีรีส์ยางนะครับ33นะครับคูณ 12.5 นะครับ R20 แบบนี้เลยนะครับแก้มยางก็จะดูอวบดูอ้วนนะครับดอกยางก็จะดูใหญ่ดูบึกบึนดูเท่มากเลยนะครับนี่ ดอกยางก็สามารถ เอาไปตะกุยวิ่งออฟโรดง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดวิ่งทางธรรมดาแบบนี้นะครับอาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับต้องบอกลูกค้าก่อนเลยนะครับชัดเจนเลยว่ามันจะมีเสียงหน่อยนึงเข้าไปในห้องเครื่องผู้โดยสารมันเป็นเสียงดอกยางกันเอง นะครับผม เรายกเราเปลี่ยนแม็กนะครับแน่นอนครับองศานะครับของรถที่เขาตั้งมาจากโรงงานมันจะเพี้ยนอยู่แล้วนะครับเราก็เลยเสริมในส่วนของตัวปีกนก นี่ เพื่อปรับองศานะครับให้มันใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด เห็นไหม แล้วก็ช่วยลดอาการนะครับ การกินหน้ายางนะครับสำหรับระยะยาวด้วยนะครับผมนี่ เราก็ยังมี sub tank เนี่ย sub tank ข้างหน้าตากล้องดูใกล้ๆนี่มันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ sub tank สาย sub tank อยู่ข้างในสีแดง ข้างล่างนิดนึง นี่ตรงนี้ นี่ ปรับความแข็งความนุ่มของช่วงล่างได้นะครับเลือกได้นะครับตามความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะครับผม แบบนี้นะครับผมแล้วก็ซุ้มล้อนะครับก็มีการปาด ซุ้มล้อมันจะดู เกะกะหน่อยนึง นะครับเพราะว่าของเดิมมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นพัดเนี่ยมันจะเป็นแบบพลาสติกแบบนี้หุ้มไปเลย นะครับแต่ตัวนี้มันยกขึ้นเนาะ มันปาดนะครับมันก็เลยต้องปาด นะครับเพื่อที่ว่าเวลาเลี้ยวมันจะได้ไม่ติดซุ้มล้อนั่นเอง นะครับ ขยับมาดู นะครับในส่วนของตัวประตูบ้างนะครับ ครอบมือเปิดนะครับสีดำเงาติดตั้งให้ นะครับผมฟิล์มกันศาสตร์ติดตั้งให้นะครับฟิล์มนี่จะเป็นฟิล์มของเซรามิกอย่างดี นะครับผมแล้วก็ราวหลังคานะครับติดตั้งเพื่อความหล่อเท่เท่านั้นนะครับใช้งานไม่ได้จริง นะครับจะไปโหนเล่นนะครับแบบนี้นะครับมันจะหักได้ นะครับผม ข้างหลังนะครับในส่วนของตัว sport bar นะครับเราติดตั้งเป็นงานของ Hammer นี่เลยนะครับจะเป็นเหล็กกล้าเหล็กแท้นะครับ เป็นแบรนด์นำเข้าเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมมีไฟเบรกดวงที่3ให้บริเวณหัวกระบะเห็นไหม เอาไว้ผูกรัดสิ่งของได้ใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วก็ลืมบอกอีกนิดนึงนะครับรุ่นนี้นะครับผมติดตั้งในส่วนของตัว sub tank ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย นี่เห็นไหม นี่ปรับได้ ข้างหลังก็ปรับได้ข้างหน้าก็ปรับได้นะครับผมแล้วก็ sub tank ก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับทำให้ยืดอายุ เวลาเราวิ่งไกลๆนะครับ ทำให้รถเรามันนุ่มขึ้นนะครับลดอาการโยนของตัวรถคันนี้ด้วยนะครับผม ที่เหยียบด้านข้างนะครับนี่เมื่อก่อนเราจะ ชินกับรถดั้งเดิมนะครับ ก็คือจะปีนจากกระบะเนี่ยจะเหยียบที่ล้อ ขึ้นไปหยิบของ แต่ในเกณฑ์รุ่นใหม่นะครับทำมา ดีขึ้นนะครับผมนี่เราเหยียบตรงนี้ได้เลยนะครับจับ roll bar ขึ้นไปเอาของได้เลย นะครับผมรองรับแล้วก็บรรทุกได้ถึง100กิโลนะตรงนี้ นี่ถือว่าดีมากๆใช้งานได้จริง นะครับฝาท้ายกระบะ นี่ เป็นแบบผ่อนแรงนะครับคุณผู้ชม นี่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับเนี่ยผมแค่เอามือเดียว เนี่ยผู้หญิงก็ทำได้เหมือนผมนะ นี่ เห็นไหมมันจะเบามากนะครับมีฝาท้ายผ่อนแรงมาให้ นะครับแล้วก็จะมีพวกจุด ยึดแชสซีนะครับอุปกรณ์ช่างต่างๆนี่ มีทั้ง ในส่วนของตัว ไม้บรรทัดให้นี่ นะ มันจะบอกเซนติเมตรของเรา เอาไว้ทำงานช่าง นะครับ ไฟเบรกนะครับนี่โชว์ตรงนี้แล้ว นะครับผมบริเวณโลโก้นะครับจะมี กล้องมองหลังให้ นะครับ กันชนนะครับจะเป็นกันชนท้ายออกจาก โรงงานนะครับจะเป็นสีเทากาไฟให้นะครับบรรทุกและรองรับได้ถึง100กิโล นะครับผมมีอะคริลิกนะครับผมติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวคำว่า Ranger เข้าไป นะครับทำให้มันดูตัดกับสีรถดูข้างหลังมีมิติหน่อยนึง นะครับรวมถึงตัวสปอร์ตนี่รุ่นสปอร์ต เห็นไหมที่ผมบอกว่าสปอร์ต ส่วนมากตอนนี้มันจะมีแค่4x2 นะครับและจะเหลือแค่คัน2คันนะครับที่เป็น 4x4 สปอร์ตถ้าเป็น 4x4 ตอนนี้ที่มันเหลือเยอะจะเป็นพวก Wildtrak Stormtrak แบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากเข้ามาหาผมที่โชว์รูมนะครับอยากได้ข้อเสนอดีๆโทรมาทักไลน์มาก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมบอลฟอร์ดโปรโมชั่นขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม